กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวลาวสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนู ก้อยปลานิล ก้อยแบบไหลบ่ให้มันมีความคาว ก่อนสิไปชมคลิปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe หนึ่งกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวแหน่เด้อครับ ก้อยง่ายๆสไตล์บ่าวลาวไปเบิ่งกันเลยครับ
ก่อนอื่นบ่าวลาวก็สิเอาเนื้อมันก่อนเด้อครับ พอเราได้เนื้อมาแบบนี้แล้วเราก็สิเอาแป้งมันใส่ลงไปเลยครับ แป้งมันเด้อครับนี่มันสำปะหลัง แล้วก็ตามด้วยน้ำครับ น้ำเปล่าเรานี่แหล้วครับ ขยำขยำให้เข้ากับน้ำกับปลาให้มันเข้ากันครับลูบๆเอาพวก เมือกมันออกครับเมือกคาวมันออกครับแป้งมันสิช่วยกระจัดกำจัดเมือกคาวออก เมือกที่มันอยู่ในปลาครับ แช่แป้งไว้สิบนาทีเลยครับ ครบสิบนาทีแล้วเรามาล้างแป้งออกเลยครับล้างให้สะอาดเลยเลยครับ จากนั้นมาซอยเลยครับ ซอยบ่ต้องเอาบางหลายเลยครับใหญ่แหน่เพื่อเราต้องคั้นน้ำบักนาวอีกครับ ซอยแล้วแล้วเอาลงใส่กะละมังอีกครับใส่น้ำโซดาครับโซดาเอาโซดา ยี่ห้อหยังก็ได้เด้อครับ แช่โซดาไว้อีกสิบนาทีครับผม เพื่อให้โซดามันกัดล้างความคาวของปลาครับล้างเมือกล้างหยังออกอีกขั้นตอนหนึ่ง เพื่อบ่ให้ปลาเราคาว ครบสิบนาทีเราก็เอาปลามาล้างที่เราแช่น้ำโซดาไว้ครับ เพราะว่าน้ำโซดาใส่ไว้มันสิ กัดความคาวกัดเมือกออกมาอีกเราต้องล้างออกอีกครับ ให้ปลาเราสะอาดที่สุด มันจั่งสิบ่ได้คาวครับ มาถึงตอนนี้เนื้อปลาเราก็สิขาวสะอาด บ่มีความคาวครับเนื้อปลาสิแข็งครับมันสิบ่นิ่มเละๆเราสิใส่น้ำบักนาวอีกขั้นตอนหนึ่งคั้นน้ำบักนาวอีกครับ บีบบักนาวใส่เลยครับ จากนั้นก็คั้นเลยครับคั้นปลาใส่น้ำบักนาวครับ คั้นไปเรื่อยๆครับ พอน้ำปลามันออกมาแบบนี้แล้ว เราก็สิเอาปลาแช่ไว้ครับ แช่น้ำบักนาวที่มันออกมานะ แช่ไว้ประมาณห้านาทีครับ แช่ให้เนื้อปลามันแข็งอีกครับ พอเราแช่ครบห้านาทีเราก็ไปคั้นเอาเลยครับ คั้นเอาตอนมันครับ น้ำที่เราแช่ไว้เอาออกเลยครับ ไปใส่ต้มครับ ใส่ต้มน้ำมันสิเข้มข้นครับ ตอนนี้เราก็ไล่เนื้อมาแล้วครับ มันสิ เนื้อมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ มันก็สิแข็งแข็งครับ รับรองบ่มีกลิ่นคาวเลยครับ จากนั้นเราสิมาปรุงกันเลยครับ ใส่พริกป่นครับผม ตามด้วยข้าวคั่ว ตามด้วยต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ตามด้วยเกลือครับผม ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้านี่ลวกน้ำต้มมาแล้วเด้อครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยครับ น้ำบักนาวบ่ต้องใส่เลยครับ เพราะว่าเราคั้นน้ำบักนาวแล้ว ความเปรี้ยวมันสิเข้าอยู่ในเนื้อปลาอยู่ครับ ถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวกว่านี้ก็ชิมเบิ่งก่อน ถ้ามักเปรี้ยวกว่านี้ก็บีบบักนาวใส่อีกก็ได้ครับ แต่สำหรับผมนี่มันพอดีแล้วครับ เพราะว่าน้ำบักนาวเราบีบใส่หลายแล้ว เราต่อเราบีบออกมันก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่ในปลาครับ ปิดท้ายด้วยผักสะระแหน่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับสะระแหน่ สีหน้าซื่อๆครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูปลาเรา เป็นไรครับ เป็นตากินบ่ครับ บ่มีกลิ่นคาวเลยครับ เนื้อปลามันสิแข็งครับ ขาวสะอาด ลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยครับ เฮ็ดง่ายๆสไตล์บ่าวลาว ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ